ก็สวัสดีครับพบกับช่องแกะกล่อง Gadget นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า หูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เขามีชื่อยี่ห้อว่านี่นะครับ Omthing นะครับ รุ่น Airfree นะครับ อันนี้ผมได้มาจากเอ่อ Shopee นะครับ ในราคา หกร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวได้มาจากร้านไหนก็คือเดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ตัวแพคเกจจิ้งเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเอายางรัดไว้ทำไมนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกนะครับก็คือที่ผมได้มาเนี่ยเขาจะซีลมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอฉีกออกไปแล้วเนี่ย คือเขาก็จะอ้าออก แล้วก็จะมีหูฟังอยู่ข้างใน ทีนี้เวลาจะเก็บเนี่ย มันก็จะปิดไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ผมก็ค่อนข้างจะงงกับการออกแบบของเขานะครับ เหมือนจะสวยนะครับ แต่ว่าเวลาเก็บอะ ปิดยังไง อันนี้ก็ช่างมันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นนี่นะครับ เป็นบล็อก แล้วก็เป็นหูฟังนะครับนี่ แล้วก็จะมีสายชาร์จเป็น Type C มีจุกยางนะครับ ก็คือเป็นคู่ใหญ่แล้วก็คู่เล็ก ส่วนคู่กลางก็คือติดตั้งมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ ยางนี้ไม่เกี่ยวนะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมีสเปคมาให้นะครับนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ดูเอาแล้วกัน ก็มาดูที่ตัวหูฟังดีกว่านะครับ นี่ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ หูฟังก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ตัวหูฟังนะครับ เขาจะเป็นเหมือนระบบสัมผัสเป็นทัชสกรีนนะครับ ก็คือที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะมีไมค์อยู่ข้างๆนะครับ เห็นไมค์ไหม นี่นะครับ ทั้งสองด้าน หูเป็นแบบ in-ear นะครับ แล้วก็จะมีสกรีนเป็น left กับ right นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหน้าตาก็มาพูดกันที่เรื่อง ที่คนหลายคนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของเสียงนะครับ จะบอกว่าเสียงของเขาผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะครับ กับราคาขนาดนี้นะครับ หูฟังบลูทูธเนี่ยผมก็เล่นมาหลายตัวนะครับ แต่ว่าผมก็จะเล่นในตัวที่แบบ ไม่กี่ร้อยหรือว่าประมาณสักสี่ห้าร้อยห้าหกร้อยหกหกเจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมยอมรับนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงดีที่สุดเท่าที่ผมเล่นมานะครับ ในเรทราคาหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย ผมว่าเสียงเขาค่อนข้างโอเคเลย เสียงครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงเบสดีนะครับ เบสค่อนข้างจะนุ่ม ฟังครั้งแรกเนี่ย ก่อนที่จะทำการ burn เนี่ย ผมยังตกใจเลยนะว่าเฮ้ย เฮ้ยเบสแม่งดีว่ะ เออ เบสแม่งโอเคเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวทีของเสียงเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับ คือมิติของเสียงดีมากๆนะครับ คือเราสามารถฟังแล้วแบบรับรู้ได้เลยนะครับ ว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ เขาจะแยกเสียงดนตรีเนี่ยออกมาค่อนข้างจะชัดดีทีเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้แบบดีเวอร์เหมือนพวก เอ่อ หูมอนิเตอร์อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็คือดีใน rate ราคานี้นะครับ ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าไอ้จุกของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่มนะครับ เนี่ยมันนิ่มมาก แล้วก็สั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่ไปที่หูของเราเนี่ย การขยับมุมหรือว่าองศาทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ อ่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันนิ่มไปนะครับ นิ่มแล้วก็แบนไปนะครับ เวลาเราใส่ไปที่หูใช่ไหมครับ สมมุติเราใส่เข้าไปตื้นเนี่ย เสียงที่ได้เนี่ยเบสจะดี อ่า แต่ว่าเสียงพวก อ่า เสียงแหลมเสียงอะไรแบบเนี้ยอาจจะจมบ้าง แต่ถ้าเกิดเรายัดเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยเบสหาย แต่ว่าเสียงแหลมเสียงกลางชัดสว่างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หาตรงเนี้ยมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมก็ลองเอานี่ครับจุกของ Spinfit เนี่ยมาลองใช้ดู เฮ้ยเสียงมันโอเคขึ้นนะครับ คือเสียงมันค่อนข้างจะมั่นคงขึ้นนะครับ แม้ว่าเราจะขยับหูฟังก็ตามนะครับ คืออันเนี้ยผมแนะนำเป็นไกด์เฉยๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำตามนะครับ ทำแล้วผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยเอามาพูดให้ฟังนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยตัวเนี้ยเขาสามารถฟังเพลงได้ประมาณ สาม ชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะครับ สาม ชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือเราเอาเข้าเข้าไปในบล็อกเนี่ย แล้วก็ชาร์จเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเต็มนะครับ เต็มเลย แล้วก็ตัวบล็อกเนี่ยสามารถใช้ชาร์จซ้ำได้นะครับ ก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเลยนะครับ ค่อนข้างจะแบตเตอรี่เยอะทีเดียว ส่วนตัวบล็อกเนี่ย เมื่อเวลาที่เราชาร์จจนบล็อกแบตหมดแล้วเนี่ย ก็คือใช้เวลาชาร์จบล็อกตัวเนี้ยประมาณสัก สอง ชั่วโมงเศษๆก็เต็มนะครับ อ่า เวลาชาร์จเนี่ยเขาจะมีสถานะไฟนะครับ อ่า พอแบตเต็มเนี่ยไฟเขาก็จะดับลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหูฟังแล้วก็ทั้งตัวบล็อกนะครับ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะ ก็คือใส่เข้าไป อ่ะ ผิดด้าน นี่นะครับ เห็นไหม เขาจะขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่ ก็คือพอไฟดับเนี่ย ก็คือแบตเต็มนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่ามันจะมี ข้อแนะนำนิดนึงนะครับ เอาไว้ให้รู้ ก็คือเวลาการเชื่อมต่อเนี่ย คุณเอาออกมาปุ๊บเนี่ย เขาจะเปิดให้เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม เขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาว คุณก็คือเอาไปทำการเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับ ไปที่บลูทูธในมือถือ แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลย เขาจะขึ้นว่า Omthing นะครับ คุณก็ไปกดแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย แต่ทีนี้ ที่ผมจะแนะนำก็คือว่าสมมุติคุณจะเอาไปใช้ในมือถือเครื่องที่สอง สมมุติว่าคุณเชื่อมไปแล้วที่เครื่องที่หนึ่งเนี่ย พอคุณจะย้ายไปใช้ในเครื่องที่สองเนี่ย ปรากฏว่าไปเปิดในเครื่องที่สองเนี่ย คุณหาไม่เจอ คุณค้นเท่าไหร่ก็เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอ ทั้งทั้งที่มือถือเครื่องที่หนึ่งคุณเนี่ยไม่ได้เปิดบลูทูธ แต่ว่าจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เพราะว่าไอ้หูฟังตัวเนี้ยมันจำค่านะครับ คือเขาจะจำไว้เลยนะครับว่าเขาจะใช้เฉพาะแค่เครื่องหนึ่ง วิธีการแก้ไขก็คือคุณต้องไปลบบลูทูธจากเครื่องหนึ่งหรือกดยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ เขาถึงจะโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้คือบอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ ผมก็แบบอยากจะ test หลายๆเครื่องใช่ไหม ผมก็ไป test เครื่องที่หนึ่ง ผมก็จะไปเครื่องที่สอง เฮ้ย ทำไมไม่เจอวะ ไปเครื่องที่สาม เฮ้ย ทำไมไม่เจอวะ อะไรเงี้ย แบบ เฮ้ย หูฟังแม่งพังเหรอวะ ปรากฏว่าพอผมไปลบ อ่า หรือว่าเลิกการเชื่อมต่อในเครื่องที่หนึ่งเนี่ย ก็คือกดยกเลิกการเชื่อมต่อไป ปรากฏว่าชื่อบลูทูธเขาก็โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผม test หลายครั้งแล้วนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ข้อดีนะครับ ตัวเนี้ย สเปคเขาเนี่ยคือเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณต่างๆนะครับ การใช้งาน คลื่นรบกวนเวลาที่เราใช้งานแบบฟังเพลงหรือว่า คุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับ เขาแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องการขาดขาดหายหายของเสียงเลยนะครับ เสียงค่อนข้างจะเสถียรมากๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แต่มีข้อหนึ่งนะครับที่ต้องติงเอาไว้นะครับ เวลาที่คุณคุยโทรศัพท์นะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยไมค์เขาอะมันค่อนข้างจะ ดูดเสียงพอสมควรนะครับ ต่อให้ห้องเราเงียบๆเนี่ย คือเสียงรอบข้างเราเนี่ยมันเข้าหมดเลยนะครับ แม้แต่ลมนิดเดียว ลมแอร์ ลมแบบพัดลมเนี่ยมันจะเข้าไปพูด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 เลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ผมคุยกับ ผมก็คุยกับเพื่อนใช่ไหม เพื่อนก็บ่นว่า เฮ้ย ทำไมไม่ค่อยได้ยินเลยวะ โทรศัพท์มึงเป็นไรวะ อะไรเงี้ย เพื่อนผมก็บ่นอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็บอกว่า เฮ้ย ผมก็ปิดพัดลม ผมบอก เอ้ย หายยัง เพื่อนก็บอก เฮ้ย ยังเป็นอยู่อะไรแบบเนี้ย ผมสุดท้ายผมก็ต้องไปปิดแอร์ ขนาดเสียงแอร์มันยังเข้าอ่ะ คิดดูดิ คือไมค์มันค่อนข้างจะดูดเสียงมากๆนะครับ อันนี้ อันนี้บอกให้รู้เลยนะครับ อ่า ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้นะครับ คือผมไม่ได้ test เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง delay ในการเล่นเกมอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมตอบไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับข้อมูลเจ้าหูฟังบลูทูธตัวนี้ ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ใน Shopee หรือว่า อ่า จะกดดูลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับ อ้อ อีกเรื่องนึงนะครับ เกือบลืมพูดไปเลยนะครับ คือวิธีการใช้งานของเขานะครับ คือตรงเนี้ยเขาเป็นทัชสกรีนใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันอะไรก็ตามนะครับ รับสายเล่นเพลง หยุดเพลง เขาจะใช้เป็น double click นะครับ คือกดไปสองที ติ๊กติ๊กแบบนี้นะครับ เขาจะใช้แค่นี้จริงๆนะครับ สมมุติมีคนโทรเข้ามาเนี่ย คุณก็กดไปสองที ติ๊กติ๊ก เขาจะรับสายให้ วางสายก็กดติ๊กติ๊ก เขาก็จะวางสาย หรือเล่นเพลงอยู่ เราจะหยุดเพลงเนี่ย เราก็กดไปสองที ติ๊กติ๊ก เพลงก็จะหยุด จะเริ่มเล่นเพลงใหม่ก็กดติ๊กติ๊ก เขาก็จะเล่นให้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานของเขานะครับ ส่วนเรื่องการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า หรือว่าถอยหลัง หรือว่าเพิ่มเสียง เขาทำไม่ได้นะครับ อันนั้นต้องไปควบคุมในโทรศัพท์มือถือเอานะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมเจอนะครับ ปัญหาก็คือถ้าเกิดคุณไปกดมากๆเข้าเนี่ย เขามีอาการเอ๋อเหมือนกันนะครับ คือค้างไปเลยนะครับ คือใช้งานไม่ได้เลย เพราะว่าผมลอง คือผม ผมก็ลองเล่นนะเนาะ ลองเทสเนาะ ก็กด กดไปเรื่อย ติ๊ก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  ปรากฏว่ามันเงียบไปเลยครับ เสียงมันเงียบ มันหายไปเลย คือมันค้าง มันเอ๋อไปเลย ก็คือวิธีการแก้ก็คือเอาเข้าบล็อก ก็คือเอา เอาเข้ากับบล็อกแบบเนี้ย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบวิ เขาก็จะหายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับข้อดีข้อเสียแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูได้ใน Shopee หรือว่าใน Lazada หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อยากจะเสนอแนะ หรือว่าอยากจะดูหูฟังตัวไหนนะครับ ในเรทราคาประมาณเนี้ย ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เนี่ย ก็คือคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหามารีวิวให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ